If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ เฟซบุ๊ค กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น ปืนเอาด้วยแจมผีและบาซ่าล่าวิตินยา ปืนใหญ่อาร์เซนอลตกเป็นข่าวว่าพร้อมที่จะต่อสู้กับแมนยูเพื่อคว้าตัววิตินยากองกลางโปโต้มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ เดอะกันเนอร์กำลังมองไปกองกลางชาวโปรตุเกสและพร้อมที่จะจ่ายค่าฉีกสัญญา สามสิบสี่ ล้านปอนด์สำหรับการคว้าตัวดาวเตะรายนี้ มิดฟิลด์วัย ยี่สิบสอง ปีกำลังได้รับความสนใจจากหลายทีมทั่วยุโรป ซึ่งรวมถึงยูไนเต็ดและบาร์เซโลนาด้วย ตอนนี้ปืนใหญ่ได้เข้าร่วมการแข่งขัน และพร้อมที่จะเดินหน้าล่าตัวเขาในซัมเมอร์นี้ ตามรายงานจากเรคคอร์ดสื่อโปรตุเกส มิเกลอาร์เตต้ากระตือรือร้นที่จะเพิ่มศักยภาพในตำแหน่งมิดฟิลด์และคนที่เป็นเป้าหมายอย่างอิบิซูมากองกลางไบรตันกำลังจะย้ายไปอยู่กับสเปอร์ คู่แข่งร่วมลอนดอนเหนือแล้ว นอกจากนี้ปืนใหญ่ก็ยังมีข่าวกับยูริติเลมันของเลสเตอร์เช่นกัน และการพูดคุยก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้า ซึ่งหมายความว่าพวกเขาอาจหันไปหาวิตินยาแทน ดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปี ซึ่งมีชื่อเต็มว่าวิเตอร์มาซาโดเฟเรราเคยมีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกมาแล้ว หลังเคยถูกยืมตัวมาเล่นกับวูฟในซีซั่น สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด เนื่องด้วยข้อจำกัดของเชื้อระบาดในช่วงนั้น วูฟปฏิเสธโอกาสที่จะคว้าตัวเขามาด้วยสัญญาถาวรในราคา สิบเจ็ด ล้านปอนด์ แต่ตอนนี้มีรายงานว่าเขาพร้อมที่จะกลับไปยังพรีเมียร์ลีกแล้ว วิตินยาฉายแววในซีซั่นที่แล้ว โดยมีบทบาทสำคัญในการพาปอร์โต้คว้าแชมป์ลีก โดยลงเล่นไป สี่สิบเจ็ด เกมรวมทุกรายการ ทำไป สิบ ประตูและ ห้า แอสซิสต์ ปืนจืด เปแอสเซร่วมวงแย่งสคามาก้า สโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงตกเป็นข่าว ว่าได้ยื่นข้อเสนอให้กับซาซูโอโลเพื่อคว้าตัว จาลูก้าสคามาก้ากองหน้าทีมชาติอิตาลีซึ่งเป็นเป้าหมายของอาร์เซนอลแล้ว ดาวยิงวัย ยี่สิบสาม ปีทำไป สิบหก ประตูให้กับซาซูโอโลในเซเรียอาซีซั่นที่เพิ่งจบไป และเชื่อกันว่าเขามีชื่อในลิสต์เสริมทัพของปืนใหญ่ มิเกลอาริต้ากำลังต้องการเสริมกองหน้ารายใหม่เข้ามาในซัมเมอร์นี้ หลังจากการจากไปของปีแอร์อเมริกโอบามยอง และอเลซองเดลากาเซตซึ่งก็มีการกล่าวขานว่าอาร์เซนอลกำลังจับตาดูสคามาก้าที่ประสบความสำเร็จกับซาซูโอโลอยู่ กาเซตาเดโลสปอร์ตเปิดเผยว่าข้อเสนอ สามสิบห้า ล้านปอนด์ของปืนใหญ่ ได้ถูกสโมสรอิตาลีบอกปัดไปแล้วเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา มีรายงานว่าสคามาก้าได้ตอบปฏิเสธข้อเสนอจากสโมสรในพรีเมียร์ลีก โดยหวังว่าจะเซ็นสัญญากับยักษ์ใหญ่ในอิตาลีในซัมเมอร์นี้ ล่าสุดการเล่นล่ากองหน้ารายนี้กลายเป็นจุดดุเดือดมากขึ้นแล้ว เมื่อเปแอสเซได้เข้าสู่การแข่งขันเพื่อล่าตัวสคามาก้า สโมสรจากฝรั่งเศสได้ยื่นข้อเสนอจำนวน สามสิบ ล้านปอนด์บวกโบนัส ตามรายงานจาก Sky Sport อิตาเลีย อย่างไรก็ตามจำนวนเงินดังกล่าวได้ถูกปฏิเสธโดยซาซูโอโล ซึ่งพวกเขาต้องการค่าตัวราว สี่สิบสาม ล้านปอนด์สำหรับหัวหอกทีมชาติอิตาลีกระนั้น เป แอสเช ก็ยังคงเดินหน้าต่อไป เพื่อที่จะคว้าตัวสคามาก้ามาร่วมทีม ปืนรอต่อไปโอซิมเฮนกลับจากพักค่อยคิดเรื่องอนาคต วิกเตอร์โอซิมเฮนกองหน้าตัวเก่งของนาโปลี เผยว่าตัวเองยังไม่คิดถึงเรื่องอนาคตในตอนนี้ ขอใช้เวลาในการพักผ่อนให้เต็มที่ก่อน หลังกลับมาค่อยมาดูกันว่าจะทำอย่างไรต่อไป สตาร์ทีมชาติไนจีเรียตกเป็นข่าวเรื่องย้ายออกจากทีมอย่างต่อเนื่องในซัมเมอร์นี้ โดยเฉพาะกับอาร์เซนอลที่กำลังมองหากองหน้าคนใหม่ ซึ่งรายงานก่อนหน้านี้เผยว่ามีการยื่นข้อเสนอไปแล้ว แต่ยังห่างไกลจากที่นาโปลีต้องการ อย่างไรก็ตามแข้งวัย ยี่สิบสาม ปีก็ยืนยันว่าตอนนี้ตนเองกำลังอยู่ในช่วงพักผ่อนยังไม่คิดถึงเรื่องนี้ ไว้กลับไปแล้วค่อยมาพิจารณากันอีกที ผมจะเดินลงสู่สนามด้วยความพร้อม เป้าหมายทำให้ดีที่สุดอยู่เสมอ ทั้งในทีมชาติและกับสโมสร โอซิมเฮนกล่าว ผมไม่รู้อนาคตของผมจะเป็นอย่างไร ผมรู้ว่าอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ แต่ตอนนี้ผมต้องการพักผ่อนกับครอบครัว เคลียร์สมองและชาร์จแบต จากนั้นเราจะกลับมาดูทุกเรื่องว่าเป็นอย่างไร ปืนใหญ่เล็งทาบมิดฟิลด์ลาซิโอเป้าหมายต่อไปในตลาดซัมเมอร์นี้ เดลี่เมลสื่อดังของอังกฤษ รายงานว่าสโมสรอาร์เซนอลทีมจากศึกพรีเมียร์ลีกกำลังพิจารณาการดึงตัวเซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิชกองกลางเชิงสูงของลาซิโอมาร่วมทีม ท่ามกลางข่าวลือเรื่องการย้ายทีมของกานิชาก้าในซัมเมอร์นี้ มิเกลอาร์เตต้าต้องการนักเตะในแดนกลางเพิ่มเติมในตลาดซื้อขายรอบใหม่นี้ โดยพวกเขามีข่าวกับยูริติเลมองจากเลสเตอร์ซิตี้ อิบิซูมาของไบรตันและรูเบนเนเวสตาของวูลแฮมตัน นอกจากนี้เดลี่เมลได้อ้างรายงานล่าสุดจากคอริเอเล่เดโลสปอร์ตสื่อดังจากอิตาลีที่เปิดเผยว่าอาร์เซนอลกำลังพิจารณาเรื่องการดึงตัวมิลินโควิชซาวิชมิดฟิลด์ตัวเก่งของลาซิโอมาร่วมทีมด้วยอีกหนึ่งคน โดยคาดว่าจะมีค่าตัวอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสอง ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามทีมอินทรีฟ้าขาว ตั้งราคาของแข้งเซอร์เบียเอาไว้ที่ ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ และพวกเขาไม่มีความรีบร้อนที่จะปล่อยออกจากทีม ในขณะที่เจ้าตัวเหลือสัญญาอีก สอง ปี สำหรับสาเหตุที่มีชื่อของมิลินโควิชซาวิชขึ้นมาในรอบนี้ เนื่องจากมีข่าวลือว่ากานิชาก้ากองกลางตัวหลักของอาร์เซนอลกำลังได้รับความสนใจจากโจเซ่ มูรินโญ่ผู้จัดการทีมโรม่า และตัวนักเตะเองก็มีความใฝ่ฝันที่จะได้ร่วมงานกับนายใหญ่ชาวโปรตุเกส จึงทำให้มีการคาดการณ์ว่าทีมหมาป่าแห่งกรุงโรม จะยื่นข้อเสนอเพื่อดึงนักเตะไปร่วมทีมในเร็วๆนี้ สายปืนบอกตรงกันเรื่องราฟินญา แซมดีน จากเดลี่เทเลกราฟ ชาวัตจากโก ดอท คอม ซีมอนคอลีน จากลอนดอนอีฟนิ่งสแตนดาร์ด สามนักข่าวสายอาร์เซนอลต่างยืนยันว่าอาร์เซนอลให้ความสนใจราฟินญา ปีกทีมชาติบราซิลของลีดยูไนเต็ดจริง เนื่องจากอาร์เตต้าต้องการเสริมออปชั่นในเกมรุกเพิ่มเติม และสไตล์การเล่นเข้ากับระบบของทีม แต่ยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ แซมดีนยังให้ความเห็นเพิ่มเติมว่านอกจากอาร์เซนอลต้องการที่จะเสริมแกร่งผู้เล่น สิบเอ็ด ตัวจริงแล้ว พวกเขายังต้องการเสริมคุณภาพในขุมกำลังเชิงลึกด้วย เพราะอย่าลืมว่าซีซั่นหน้าพรีเมียร์ลีกสามารถเปลี่ยนตัวได้ ห้า คน ผู้เล่นอย่างติลมอง ซิซิงโก ราฟินญา หากพิจารณาอาร์เซนอลก็มีผู้เล่นที่ดีอยู่แล้วในตำแหน่งเหล่านั้น แต่ดูลิเวอร์พูลเป็นตัวอย่าง พวกเขาทุ่มเงินซื้อลุยดิอาสมาเพิ่ม ทั้งๆที่มีแนวรุกดีๆอยู่แล้วตั้ง สี่ คน ฝั่งโรมาโน่บอกว่าอาร์เซนอลสนใจราฟินญาแบบจริงจังมาตั้งแต่เดือนมีนาคมแล้ว แต่ยังไม่มีการเจรจาใดๆกับทางลีด และตอนนี้อาร์เซนอลมุ่งสนใจไปที่การคว้าตัวกาเบรียลเชซุสและโยริติลมอง นอกจากนี้ทางลีดยังต้องการค่าตัวนักเตะไม่ต่ำกว่า ห้าสิบห้า ล้านยูโรอีกด้วย เดลี่เมลเปิดเผยว่ามิเกลอาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลรู้สึกไม่พอใจ กับวิธีการกระบวนการในการดำเนินการซื้อนักเตะของทีม ที่อาจจะทำพลาดการได้ตัวกาเบรียลเชซุสกองหน้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้ มีการอ้างว่าการทำธุรกรรมที่สำคัญทั้งหมดที่อาร์เซนอลจะต้องผ่านการเห็นชอบจากเจ้าของทีมชาวอเมริกัน ด้วยกระบวนการที่ล่าช้ามีโอกาสที่จะทำให้อาร์เตต้าพลาดแข้งเป้าหมายเสริมทัพที่ต้องการในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเฉพาะเมื่อเชลซีกระโดดเข้ามาร่วมวงไล่ล่าเชซุสแล้วในตอนนี้ ริชาร์ดกาลิก หัวหน้าทีมเจรจาของอาร์เซนอลเปิดเผยว่าดีลการคว้าตัวเบนไวท์จากไบรตัน ห้าสิบ ล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์ปีที่แล้ว มีการยื่นข้อเสนอทั้งหมด ห้ารอบในการปิดดีลนี้ ซึ่งทุกรอบเขาต้องเข้าไปขออนุมัติจากบอร์ดก่อน ฟาบริซิโอ โรมาโน่ นักข่าวดังชาวอิตาเลียนบอกว่ากาเบรียลเชซุสจะย้ายไปเล่นกับทีมในพรีเมียร์ลีก ไม่ใช่เรอัลมาดริด ตัวนักเตะยังต้องการย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่เปลี่ยนแปลง เขายังบอกด้วยอาร์เซนอลบรรลุข้อตกลงทั้งหมดกับทางเซาเปาโลเรียบร้อยแล้ว ในการคว้าตัวมาคินยอสปีกแซมบ้าวัย สิบเก้า ปีมาร่วมทีมด้วยค่าตัว สามจุดห้า ล้านยูโร และนักเตะเซ็นสัญญา ห้า ปีหรือจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ขณะที่การต่อสัญญากับเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียทางอาร์เซนอลสามารถบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางตัวนักเตะและเอเย่นได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว รายละเอียดขั้นตอนสุดท้ายจะได้บทสรุปเร็วๆนี้ และจะมีการจรดปากกาต่อสัญญาอย่างเป็นทางการ The Atlantic โดยเจมส์แม็กนิโคลัสได้สรุปความคืบหน้าการเสริมทัพของอาร์เซนอลเอาไว้ว่า เป้าหมายหลักของอาร์เซนอลคือกาเบรียลเชซุสและโยริเตเลมอง ในรายของเตเลมอง อาร์เซนอลมีโอกาสสูงที่จะคว้าตัวกองกลางจากเลสเตอร์มาร่วมทีม แต่ในรายของเชซุสมีความสับสนขึ้น เมื่อมีเชลซีกระโดดเข้ามาร่วมวงไล่ล่ากองหน้าทีมชาติบราซิลด้วยอีกทีม ในรายของจิอาลูก้าสคามาก้า ทางอาร์เซนอลวางไว้เป็นเป้าหมายสำรองหากพวกเขาพลาดตัวเชซุส หรือพวกเขาเปลี่ยนใจ ที่จะเซ็นสัญญากองหน้ามากกว่าหนึ่งคนในตลาดรอบนี้ ส่วนตัวของสคามาก้าเองก็พร้อมที่จะออกมาค้าแข้งต่างแดน เนื่องจากเขาเคยไปเล่นกับ พี เอส วี ไอโฮเฟนตั้งแต่อายุ สิบหก ปี แต่โอกาสที่จะเซ็นสัญญาแซดกานาบี้กับคืนถิ่นเก่า เขามองว่าเป็นไปไม่ได้เลย ด้วยตัวเลขค่าเหนื่อยที่ทางกานาบี้ต้องการ อาร์เซนอลคงจะไม่ยอมทุบเพดานค่าเหนื่อยของตัวเองอีกครั้ง โอเล็กซานเดอร์ ซินเชนโก อาร์เซนอลให้ความสนใจจริง แต่ยังไม่ใช่ความสำคัญของทีมปืนใหญ่ในตอนนี้ สื่ออิตาลีขยันโยงจัง คอริเอเล่เดโลสปอร์ต รายงานเขาว่าอาร์เซนอลกลับมาให้ความสนใจ เซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิชกองกลางทีมชาติเซอร์เบียวัย ยี่สิบเจ็ด ปีของสโมสรลาซิโอ ที่ทางประธานสโมสรลาวิโอต้องการค่าตัวนักเตะไม่ต่ำกว่า หกสิบห้า ล้านยูโร เดอะมิเรอร์รายงานเขาว่านอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมน้องใหม่ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แสดงความสนใจเอลี่มิเลนายแข้งอเนกประสงค์ของอาร์เซนอลซึ่งเหลือสัญญากับทีมอีกเพียงแค่ปีเดียว และอาร์เซนอลพร้อมที่จะขายนักเตะรายนี้ออกจากทีม สโมสรอาร์เซนอลได้มีการยื่นสัญญาอาชีพให้กับ ห้า นักเตะดาวรุ่งอะคาเดมี่ได้แก่ มาโรบันไดรา เจมส์สวิต เทเลอร์โฟลัน เฮนรี่เจฟคอร์ต และชาลีซากอจูเนียร์ก่อนหน้านี้ทางสโมสรได้มีการปล่อยตัวเรมี่มิเชล ผู้รักษาประตู กับลุยจิกัสปา ลูกชายของเอดูออกจากทีมเมื่อเดือนที่แล้ว